ดีครับนี่คือ ที่ นี่นะครับ
ถ่ายคลิป
ใน พบกันพบกันใน เล่นเกมต้องรอด แล้ววันนี้นะครับเราจะมีเราจะมีหลายท่านนะครับที่มาถ่ายคลิปนั่นก็คือต้นบุญปุญญธรและก็ แล้วก็ออโต้พิธิวัฒน์ โต้พิธิวัฒน์กิยุอาคามิตและก็ แล้วก็อินดี้นักกลินครับ เชิญเลยครับสี่ท่าน นี่นะครับสี่ท่านนี้ก็จะมาช่วย ผมนะครับ พอดี มีหลายท่านเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวช่วงหน้า กลับมาดูต่อครับและกลับมาต่อ กันในเล่นเกมต้องรอดนะครับในแมป Blox Fruits นะครับ สี่ท่านนี้ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับสี่ท่านก็ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับสี่ท่านก็มาแล้วนะครับนั่นก็คือ ทุกคนครับ สี่ท่านนี้ก็คือ นั่นก็คือกิยู กิ นั่นก็คือกิ กิยูอาคามิน และแล้วก็ออโต้พิธิวัฒน์ ออโต้พิธิวัฒน์ต้นบุญปุญญธรและอินดี้นัทกลินเชิญครับ ไปเราไปต่อกันเลยครับทุกคน ทุกคน เรืออะไรเนี่ย
นี่เลย
นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มี ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนั่นก็คือ
เต็มยังเต็มยังเต็มแล้ว
สี่ท่านนี้นั่นก็คือ สี่ท่านนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังนั่นก็คือกิยูอาคามิน แล้วก็ออโต้ออโต้พิธิวัฒน์ ต้นบุญปยธรแล้วก็อินดี้นักกลินครับ
วิ่งยากวิ่งยาก ไป
นี่ครับ สี่คนสี่ท่านนี้จะมาช่วยเรานะครับ ไม่ถ่ายคลิป นี่นะครับ
ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ถ่ายคลิปในยูทูบอ่ะ
นี่นะครับ แล้วก็คือ เป็น
คือยังไม่มีประตูใช่ไหมพี่ชายไว้ไง
ใช่
ตัวเด็กมากันเป็นแก๊งเลย
นะครับทุกคนนั่นก็คือ
เกาะหกร้อยมันไกลจัง เรามีอยู่ห้าคนเลยเนี่ย
วันนี้สี่ท่านนะครับ
แสนไกล
สี่ท่านนะครับ
ดูข้างหลังก่อนทุกคนดูข้างหลังก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
เจอแล้วเว้ยเจอเจอ นี่มันนี่มันเกาะอันนี้
อะไรเนี่ย เฮ้อ
ลอยฟ้าใช่ไหมออโต้ ถ้าเกาะลอยฟ้านี่มันอยู่ข้างหลังแล้วไม่ใช่เกาะลอยฟ้า
ลูกหมาที่มันตกมา
ไม่ใช่เกาะลอยฟ้าเหรอ
นั่นนั่นตกหมาดูหมามันเดิน
ทุกคนเกาะลอยไปว่ายน้ำจากเกาะไปเริ่มต้นด้วย
ดูนี่ทุกคนคืออะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเลเวลหกอยู่เลย ดูนี่ เลเวลหกร้อยยี่สิบห้าทุกคน ดูดิ ดูดิ
ทุกคน แล้ว แล้วไอตัวให้ตีมันอยู่ไหนอ่ะ ตัวให้ตีมันอยู่ไหนอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวกลับมา
ไปเนี่ยโต้พาปลา เลเวลหกร้อย นี่แน่โจมตีโอ้ไม่เข้าเลย เข้าเลย ไม่มี damage อะไรอ่ะ พี่พี่ออโต้ช่วยหน่อย โอ้ พี่โจมตีไม่เข้า
ช่วยหน่อยออโต้ เนี่ย
save อินนี่ save อินนี่ก่อน
ยี่สิบ
กดยอมรับก่อน ยอมรับอะ ยังไงเนี่ย
ทำไมมันเลเวลเยอะจังเลยวะ เฮ้ยทุกคน ดูนี่ดิ อุ้ย ทุกคนดู
แบ่งให้เราด้วย
ทุกคน เมื่อเห็น เห็นเมื่อกี้ไหม
เราด้วย
เห็นเมื่อกี้ไหม คุณ เห็น เห็นเมื่อกี้ไหมคนดูพอดีว่า พอดีว่าออโต้เนี่ย ทำได้ดีมากครับทุกคน
เจ้าโต้ไปไหนเล่น โอ้ยนี่ไงนี่ไงพี่ออโต้อยู่นี่
นะ เนี่ย
นี่ออโต้ มาพี่ออโต้เอ้ยมีคนจัดการดิฟันเลยฟันเลย รอแป๊บรอแป๊บ
ฝั่งนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย หกร้อยห้าสิบเลยทุกคน เฮ้ย ไม่รู้ว่ามันเกินไปหรือเปล่า อุ้ย ทุกคนมันแรงมาก
ทุกคนมันเรือแล้วปุ้มอ้าวตายคู่
แรง
ตายคู่ทุกคน
แรงมากทุกคน เฮ้ย
กำลังเลงอยู่
แรงไปเปล่า
เลเวลไม่ up อะแต่ level up มากกว่า
<laughs> เฮ้ย
เวลแปดสี่เท่าเดิมเลย ทุกคนเราขอแบบแบบไหนนะ
โอเค
ออโต้รอเราด้วย
ออโต้รอเราด้วย นี่นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเล็งให้แม่นๆเลย
นี่นะครับ เป็น
ออโต้ไปให้เรา
ถึง ถึง ถึงรัตนาจะขอพาทุกทนอย่างหนัก ฉัน ฉันก็จะทำ ฉันก็จะถอดอย่างหนัก
ทุกคนดูเดี๋ยวรอให้พี่หน่อยนะ
ทุกคนดูเรือตรงนู้นสิ
เอาก็เอาดิเนี่ย แย่งเราทำไมอ่ะ
ทุกคน
แย่งเราทำไมอ่ะ มาแล้วพี่พี่จัดการไปดิ โอ้ย
ทุกคนไป ไป let's go let's go ดูนี่ let's
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ อินนี่แป๊บนึงไปรับ ไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ
ทุกคนเวลาที่มันอัศวินมันมาเนี่ยต้อง ต้องวิ่งหนีนะ
เริ่มชักจะหัวร้อนแล้ว เริ่มชักจะหัวร้อนแล้ว
พอดีว่าผมเรียนรู้มาจากครั้งที่แล้ว เอื้อกตาย คน นะครับ เนี่ย นี่เลย
เอ้ยเกือบแตกแล้วเกือบแตกแล้ว
นะครับ คน เนี่ย คือ นี่นะครับ แก๊ง แก๊งสองหน้า
พี่จะพี่จะเวลขึ้นแล้ว พี่แตก พี่ทุกคนเลยอ่ะ
ทุกคนครับ ทุกคนครับคือแบบ ทุกคนครับ กลับเข้ามาสู่ช่วง กลับเข้ามาต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แต่ละคนหน่อย รู้สึกเป็นยังไงบ้างอินดี้ เวลาจัดการอะและหมดเวลาสำหรับเล่นเกมบล็อกแมป Blox Fruits ต้องรอดนะครับ
ออโต้ออโต้
และและมาพบกันใหม่ได้นะครับ ในในรายการ
อ่า
เกม Blox Fruits ในเวลาสิบหกนาฬิกา
เราขอสัมภาษณ์หน่อยว่าเป็นไงบ้าง
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทาง
เป็นไงบ้างออโต้
ทาง ทางช่อง Oppa Anakin นะครับ วันนี้พวกเรา พวกเรา พวกเราสี่ท่านลาไปก่อน สวัสดีครับ